สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำเด็กๆ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ค่ะ อาชีพในฝัน ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ มีเป้าหมายการเรียนรู้ เพื่อให้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ และเห็นความสำคัญของการประกอบอาชีพที่สุจริตค่ะ อาชีพต่างๆ ที่เด็กๆ จะเจอ เด็กๆ รู้จักอาชีพอะไรบ้างคะ อย่างเช่น อาชีพหมอ มีหน้าที่รักษาคนป่วย อาชีพพยาบาล ดูแลคนป่วย เป็นผู้ช่วยคุณหมอใช่ไหมคะ อาชีพเกษตรกร รู้จักใช่ไหมเอ่ย ปลูกพืชผักผลไม้และเลี้ยงสัตว์ค่ะ อาชีพพนักงานต้อนรับ พนักงานต้อนรับนะคะ จะเป็นผู้ที่คอยรองรับบริการ แล้วก็เป็นผู้ที่ให้บริการนะคะ ในองค์กรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ทหาร ทหารมีหน้าที่รักษาความปลอดภัย ป้องกันดูแลประเทศ ตำรวจล่ะคะ ใกล้เคียงกับทหาร เป็นผู้ที่คอยจับโจรผู้ร้าย เป็นดูแลผู้ที่กระทำความผิดนะคะ ทางกฎหมายนั่นเองค่ะ ครูค่ะ มีหน้าที่สอนหนังสือให้ความรู้แก่เด็กๆ อาชีพนี้ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ นักธุรกิจค่ะ เป็นผู้ประกอบการ เป็นเจ้าของบริษัท พ่อค้าแม่ค้าประกอบ อาชีพค้าขายนั่นเองค่ะ อย่างสุดท้ายที่คุณครูจะยกตัวอย่างคือ พ่อครัวหรือแม่ครัวเป็นผู้รับผิดชอบในการทำอาหาร เรามาดูประเภทของอาชีพค่ะ 1 คืออาชีพรับราชการ เป็นผู้ที่ให้บริการแก่ประชาชนค่ะ ได้รับเงินรายได้หรือผลตอบแทนนะคะ หรือเงินเดือนจากรัฐบาลนั่นเองค่ะ ก็จะมีกลุ่มอาชีพต่างๆ อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ ต่อไปค่ะ อาชีพรับจ้าง อาชีพรับจ้างไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แต่ทำงานตามคำสั่งของนายจ้าง รับค่าตอบแทนหรือเงินเดือนหรือรายได้เป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรือเป็นเดือนก็แล้วแต่ขึ้นกับการจ้างงานนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเรียกกลุ่มอาชีพนี้ว่าอาชีพอิสระค่ะ ถ้าเป็นผู้ผลิตก็จะมีหน้าที่ผลิตสินค้าขึ้นมาจำหน่ายแก่ผู้บริโภค เช่นชาวนาชาวสวนชาวไร่เป็นต้นค่ะ ถ้าในกรณีของการค้าขายก็คือมีการซื้อขายจำหน่ายสินค้ากันนั่นเองก็คือพ่อค้าหรือแม่ค้านะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มงานบริการ ก็จะประกอบอาชีพที่ให้บริการแก่ลูกค้าค่ะ เช่นธนาคาร โรงแรม ร้านตัดผม ร้านอาหารเป็นต้น ในส่วนของความสำคัญของอาชีพค่ะเด็กๆ อาชีพมีความสำคัญต่อตนเอง เพราะว่าสามารถทำให้เรามีรายได้ ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ค่าอาหาร ค่าโดยสาร ค่าเสื้อผ้า ค่ายารักษาโรค ปัจจัย 4 ของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ความสำคัญต่อครอบครัว ก็ทำให้เรามีรายได้และมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันขึ้นมาบ้าง เช่น ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ความสำคัญต่อสังคมค่ะ ในส่วนความสำคัญต่อสังคมก็จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นค่ะ ทำให้มีเงินในการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ อย่างเช่น การสร้างถนน การนำรายได้มาสร้างสะพาน สร้างอาคาร หรือสนามบินนั่นเองค่ะ เหล่านี้เป็นความสำคัญของอาชีพทั้งสิ้น เป็นยังไงบ้างคะ อาชีพในฝันของเด็กๆ คืออาชีพอะไรเอ่ย และเด็กๆมีความใฝ่ฝันที่จะประกอบอาชีพนั้น ดังนั้นเราจะต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพของตนเอง เพื่อทำให้ความฝันของเราเป็นจริงนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ